ไม่เห็นมีอะไรเนาะทางขนานเขาก็วิ่งกันเรื่อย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  แต่ว่าไอ้ทางลงตรงเนี้ย มันมีรถอยู่สองสามคันน่ะแต่ว่าก็มากันสามเลนแล้วก็มาเบียดเขาเบียดเขาสองเลนก็พอแรงแล้ว ก็มากันสามเลนเนาะทีนี้จากรถไม่ติดก็เลยติดติดติดสะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยเนาะทีนี้รถมันมาหลายกว่ารถออกเนาะ ตำรวจจับปะเนี่ยเสียงอย่างเงี้ย เบรกหน้าด่านเนี่ยจับปะ เสียงมันดังอยู่นะ ทางขนานไม่เห็นมีอะไรลงๆ